สวัสดีครับจากเต็นท์รถ oatarthomecar นะครับก็วันนี้นะครับทางเต็นท์รถ oatarthomecar ของเรานะครับก็มีรถสวยๆนะครับมานำเสนอคุณลูกค้านะครับอีกหนึ่งคันนะครับเป็นเจ้า Mercedes-Benz นะครับตัวนี้เป็นตัว C180 นะครับ CGI Coupe นะครับปี 2012 นะครับต้องบอกเลยว่านะครับสำหรับเจ้า Mercedes-Benz C180 CGI Coupe คันนี้นะครับเป็นรถนำเข้านะครับต้องบอกว่าที่สำคัญนะครับคันนี้นะครับ ต้องบอกว่าเป็นรถที่ค่อนข้างจะต้องบอกว่าสปอร์ตเลยนะครับราคาตั้งขายอยู่ที่ 1,70,000 บาทนะครับผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 19,815 บาทเท่านั้นนะครับก็สำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะครับที่เป็นแฟนพันธุ์แท้สำหรับ Mercedes-Benz นะครับ ตัวนะครับ C180 CGI Coupe คันนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะครับที่สำคัญคันนี้เจ้าของดูแลดีมากนะครับมีประวัติเข้าศูนย์ตลอดนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าถือว่าสวยเลยนะครับ คันนี้เจ้าของนะครับดูแลดีนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าภายในเป็นยังไงบ้างนะครับก่อนอื่นเลยนะครับถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะครับอยากแวะเวียนเข้ามาดูรถคันนี้นะครับสามารถเข้ามาดูได้ที่เต็นท์รถยนต์มือ2 oatarthomecar ที่ชลบุรีบางแสนนะครับหรือถ้ามาไม่ถูกโทรสอบถามก็ได้ที่เบอร์ 0818903370 เป็นเบอร์คุณโอ๊ตหรืออีกหนึ่งเบอร์เป็นเบอร์ 0860264069 เป็นเบอร์คุณอาร์ตครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับทางเต็นท์รถยนต์มือ2 oatarthomecar ของเราจะพาไปยนต์โฉมหน้าสำหรับเจ้า Mercedes-Benz ตัว C180 CGI Coupe คันนี้กันว่าเขามีออปชั่นฟังก์ชันหน้าตาเป็นยังไงบ้างเริ่มจากตัวดีไซน์ตัวกระจังหน้านะครับตัวนี้ดีไซน์กระจังหน้านะครับถูกแบบมาให้เป็นภายในนะครับสีบรอนซ์เงินตัดกับขอบโครเมียมมาพร้อมสัญลักษณ์นะครับดาว3แฉก Mercedes-Benz ตรงกลางนะครับเถิบมาที่ไฟหน้าจะเป็นโคมไฟหน้า rain projector แบบหลอดนะครับในส่วนของตัว bi-xenon มาพร้อมกับตัวชุดไฟ daylight คู่หน้า นะครับแล้วก็มีในส่วนของตัวระบบ Parking Sensor หรือเซ็นเซอร์กะระยะถอยจอดหน้าหลังทั้งหมดอย่างละ 4 จุดครบครันนะครับ ด้านข้างนะครับล้อแม็กอันนี้เจ้าของเดิมเปลี่ยนมาใหม่นะครับเป็นแม็กนะครับของข้างนอกนะครับตัวนี้เพื่อเพิ่มความสปอร์ตความสวยขึ้นนะครับเป็นล้อแม็กขนาดขอบ 19 นิ้วนะครับที่สำคัญคันนี้มาพร้อมกับยางใหม่เห็นไหมฮะ ปี 2022 สัปดาห์ที่3ได้ยางใหม่ 4 เส้นเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นนวัตกรรมในส่วนของตัวระบบเครื่องยนต์ใหม่เป็นแบบ Blue Efficiency นะครับ ต้องบอกว่าคันนี้ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับ เถิบมานะครับในส่วนของตัวกระจกมองข้างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถที่สำคัญปรับพับด้วยระบบไฟฟ้ามาพร้อมกับตัวชุดไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับต้องบอกว่าดีไซน์สวยดีไซน์สปอร์ตมากสำหรับเจ้า C180 CGI COUPE คันนี้นะครับมือเปิดประตูจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับตัดด้วยขอบคิ้วนะครับรีดน้ำด้านนอกเห็นไหมฮะจะเป็นโครเมียมสวยๆเลย นะครับเป็นโครเมียมอลูมิเนียมเนี่ยสวยๆเลยนะครับ แล้วก็ระบบเบรกช่วงล่างเรามาดูกันบ้างตัวนี้จะเป็นหน้าดิสหลังดิสนะครับ เถิบมานะครับด้านหลังนะครับเกือบลืมเลยนะครับบนหลังคานะครับสำหรับเจ้า Mercedes-Benz คันนี้เป็นหลังคาแก้ว panoramic sunroof นะครับ ต้องบอกว่าดูสวยๆด้านหลังจะมีเสาอากาศเป็นแบบครีบฉลามนะครับไฟท้ายนะครับยังคงเป็นแบบ LED นะครับ ต้องบอกก่อนคันนี้เป็น Mercedes-Benz C180 นะแต่เผอิญเจ้าของเดิมเขาไปเปลี่ยนตัวนะครับสัญลักษณ์มาใหม่นะครับตัวนี้ไม่ใช่นะเป็น C180 นะครับอธิบายก่อนแล้วก็ในส่วนของตัวคิ้วนะครับตัวฝากระโปรงท้ายเนี่ยยังคงเป็นแบบโครเมียมสวยๆนะครับมาพร้อมระบบเสริมความปลอดภัยกล้องมองหลัง มีในส่วนของตัวนะครับเซ็นเซอร์หรือ parking sensor นะครับด้านหลัง 4 จุดนะครับแล้วก็ที่สำคัญ นะครับชายกันชนด้านล่างติดแบบ diffuser นะครับเป็นช่องระบายลมแบบสวยๆนะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับก้มลงไปดูนะครับจะเห็นไหมฮะท่อคันนี้เจ้าของเดิมนะครับเดินท่อใหม่เพื่อให้เพิ่มสมรรถนะในเรื่องของการขับขี่ได้ดีขึ้น ก็ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจ นะครับหรือนะครับเป็นแฟนพันธุ์แท้สำหรับเจ้า Mercedes-Benz นะครับ กำลังมองหาแนวพวกคูเป้ต้องบอกว่าคันนี้ตอบโจทย์จริงๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนตัวชุดภายในหน้าห้องเครื่องยนต์กันนะครับตามผมมาเลย ก็คุณลูกค้าท่านใดนะครับที่ออกรถกับเราไม่ว่าท่านจะซื้อเงินสดนะครับท่านก็ไม่เสียแวต ฟรีนะครับในส่วนของตัวค่าโอน นะครับแล้วก็เรามีการรับประกันกล่องเครื่องเกียร์ให้ที่สำคัญนะครับเราการันตีตัวถังเลขไมล์หากตรวจสอบพบเจอว่ารถมีโดนชนหนักตัดต่อตัวถังน้ำท่วมไมล์ไม่แท้มานะครับทางเต็นท์เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนแถมเงินกลับบ้านให้คุณลูกค้าค่าเสียเวลาอีก 100,000 บาทนะครับการันตียินดีลงในสัญญาซื้อขายได้เลย ต่อมา นะครับตัวนี้เป็นภายในหน้าห้องเครื่องยนต์นะครับสำหรับเจ้า Mercedes-Benz ตัว C180 CGI นะครับคูเป้นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.8 ลิตรนะครับก็สามารถเรียกแรงม้านะครับได้สูงสุดถึง 184 แรงม้านะครับและที่สำคัญ เราการันตีตัวถังนะครับไม่ว่าจะเป็นน็อตฝากระโปรงน็อตแก้มนะครับยังคงสภาพเดิมๆนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้ยังคงสภาพเดิมๆนะครับ ก็ขูดสีเก็บสีมีบ้างนะครับในส่วนของตัวชุดกันชนนะครับตามริ้วรอยนะครับ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลย ต้องบอกว่าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับอยากให้เข้ามาดูก่อนนะครับหรือถ้าดูจากผมรีวิวแล้วเนี่ยสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้เลยต้องบอกว่าคันนี้นะครับในประเทศไทยมีไม่กี่คัน คันนี้ผมต้องบอกก่อน ไอ้มีไม่กี่คันไม่เท่าไหร่จัดว่าอยู่ในเกณฑ์ติด1ใน10นะครับที่รถสภาพสวยมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวภายในห้องผู้โดยสารบ้างคันนี้นะครับในส่วนของตัวเจ้า Mercedes-Benz นะครับ C180 CGI COUPE คันนี้เนี่ยภายในจะเป็นโทนสีดำแดง นะครับ เบาะนะครับเป็นเบาะหนัง นะครับสปอร์ตนะครับสีแดง นะครับเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้ามาพร้อมกับ memory เซตเบาะ3ตำแหน่งนะครับแล้วก็พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับแบบ3ก้านนะครับมาพร้อมกับ ลาย trim หุ้มหนังดำนะครับตัดขอบจะเป็นแบบอลูมิเนียมสีเงินดูสวยๆนะครับมาพร้อมกับฟังก์ชันนะครับปุ่มควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัยและก็ปุ่มควบคุมในส่วนตัวชุดหน้าจอนะครับเรือนไมล์ กุญแจนะครับก็จะเป็นกุญแจนะครับแบบนี้ รีโมทแบบ Immobilizer แบบนี้นะครับ มีในส่วนของตัวปุ่มปรับไฟหน้าแบบอัตโนมัตินะครับ แล้วก็นะครับเบรกมือ นะครับปลดล็อกเบรกมือแบบนี้นะครับ รวมไปถึงแผงสวิตช์กระจกประตูนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์กระจกประตูออโต้นะครับมาปรับพับเลนกระจกแบบไฟฟ้ามีระบบ central lock พร้อมในตัวนะครับแผงประตูก็หุ้มหนังดำสลับแดงตัดกับในส่วนของตัวลายขอบคิ้วสีดำนะครับแบบ piano black สวยๆนะครับ และที่สำคัญคันนี้เครื่องเสียงนะครับจะเป็นของ Harman Kardon นะครับ ต้องบอกว่าคันนี้เครื่องเสียงเป็นของ Harman Kardon นะครับหนังนะครับถ้าผมจำไม่ผิดหนังในส่วนของตัวพวงมาลัยน่าจะเป็นของ Nappa นะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันและที่สำคัญนะครับให้ดูด้านหลังก่อนเบาะด้านหลังนะครับเวลาพับที่จะนั่งด้านหลังนะครับดูดิครับพับปุ๊บระบบเบาะเลื่อนแบบไฟฟ้าโอ้โหเพิ่มความสะดวกสบายสำหรับคุณลูกค้าที่ใช้แน่นอนนะครับและดูดิครับ ด้านหลังภายในดูกว้างดูสะอาดสะอ้านนะครับแล้วก็มีที่วางแก้วน้ำนะครับมีจุดยึดนั่งสำหรับเด็กแบบ ISOFIX ด้านหลังกว้างมากและที่สำคัญไปกว่านั้น นะครับด้านบนหลังคาสังเกตไหมฮะ เป็นหลังคา panoramic sunroof สามารถนะครับเลื่อนหลังคาซันรูฟได้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับขออนุญาตขึ้นไปนั่งก่อนนะครับ คันนี้ต้องบอกเลยทีเด็ดนะครับรถคันนี้ปี 2012 นะครับ เลขไมล์กิโลนะครับคันนี้ไมล์กิโลเนี่ยนะครับ จะอยู่ที่ 96,000 พูดผิด 59,653 นะครับไมล์คันนี้เป็นไมล์นะต้องบอกงี้รถยุโรปนะครับเขาจะใช้หน้าจอเนี่ยเป็นไมล์นะครับถ้าตีเป็นเลขกิโลก็ประมาณ 96,000 กิโลถือว่าวิ่งไม่ถึงแสนโลนะครับต้องบอกว่าถือว่าวิ่งน้อยมากๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวนะครับ จอนะครับเครื่องเสียงตรงกลางก็จะเป็นจอนะครับคอมมานด์ขนาดประมาณ7นิ้วนะครับมาพร้อมกับปุ่ม ควบคุมนะครับที่บริเวณนะครับคอนโซลนะครับตรงกลางแล้วก็มาพร้อมกับปุ่มนะครับในส่วนของตัว ปรับควบคุมอยู่บริเวณคอนโซลเกียร์แยกจากในส่วนของตัวตรงกลางอีกทีหนึ่งนะครับต้องบอกว่าถือว่าครบครันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันบ้างตัวนี้ก็รองรับในส่วนของตัวชุดเครื่องเล่น นะครับไม่ว่าจะเป็นคลื่นวิทยุ FM AM นะครับ Audio นะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวนะครับ CD MP3 รองรับในส่วนของตัวนะครับเชื่อมต่อนะครับบลูทูธ นะครับก็ได้นะครับ ต้องบอกว่าครบครันเลยทีเดียวนะครับและที่สำคัญ ลิงก์นะครับกับตัวชุดกล้องถอยนี่เลยให้ดูนะครับภาพคมชัดมากต้องขอกราบประทานอภัยนะแสงบางทีมันเยอะไปนิดนึงมันย้อนนะครับนี่นะครับภาพคมชัดมากมาพร้อมกับเส้นสมมุตินะครับ ออปชั่นครบๆนะครับแล้วก็เถิบมานะครับในส่วนของตัวเครื่องเสียงผมให้ฟังเครื่องเสียงก่อนคันนี้ก็สามารถเพิ่มเสียงนะครับจากพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันได้
ดูแลรักษาใช่ไหม ใช่แล้วนะครับ
นี่นะครับ
แล้วก็จะมีปลาละรักฉันด้วยใจ
เดี๋ยวผมขออนุญาต เลื่อนนิดนึง สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้ใช้งานได้ตามปกติ นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวตรงกลางเนี่ยนะครับก็จะมีปุ่มเห็นไหมครับปุ่ม Eco นะครับคันนี้มีปุ่มนะครับ Eco Mode เป็นปุ่มประหยัดน้ำมันนะต้องบอกว่าคันนี้ถือว่าประหยัดน้ำมันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีระบบ Parking Sensor ให้รอบคันนะครับนี่นะครับเป็นระบบ Parking Sensor ให้รอบคันนะครับระบบปรับอากาศตัวนี้ก็จะเป็น Air Auto นะครับ Air Auto นะครับ ต้องบอกว่าดีไซน์สุดหรูเกียร์นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT แบบ7 สปีดนะครับ มาพร้อมกับตัวในส่วนของตัวชุดโหมดนะครับสปอร์ตนะครับหรือ Eco Mode นะครับมีครบครันนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็ลองมาแวะเวียนดูได้ต้องขอกราบประทานอภัยคุณผู้ชมนะครับว่า คันนี้เนี่ยผมอาจจะไม่ได้เล่นฟังก์ชันอะไรให้ดูมากนักแต่ให้มาดูพื้นฐานโดยรวมก่อนว่าสำหรับเจ้า Mercedes-Benz คันนี้เนี่ยเขามีอะไรบ้างมีรูปลักษณ์หน้าตาเป็นยังไงบ้างนะครับตรงกลางตรงนี้ก็จะเป็นช่องวางแก้วน้ำนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว นะครับ ด้านข้างตรงนี้สามารถเปิดนะครับวางของได้นะครับมีในส่วนของตัวช่องนะครับ ใส่ของนะครับกว้างขวางอยู่ นะครับเบาะนะครับดูดิครับสภาพเบาะหนัง นะครับยังอยู่ในสภาพสวยๆตึงๆอยู่เลยนะครับถือว่าโดยรวมดูดีมากแล้วก็เรามาดูไฮไลท์กันนะครับหลังคา คันนี้เป็นหลังคานะครับ แบบ panoramic sunroof นะครับ นี่นะครับสามารถเลื่อนม่านนะครับบังแดดหลังคาไปแล้วยังนี่เปิดกระจกหลังคา panoramic sunroof นะครับ สามารถนี่เลยนะครับออกไปชมภาพวิวต่างๆได้นะครับ ต้องบอกว่า คันนี้เนี่ยนะครับแนวอารมณ์สปอร์ตรถหรูเลยนะครับกระจกมองหลังเป็นแบบตัดลดแสงแบบอัตโนมัตินะครับด้านบนก็จะมีปุ่มควบคุมในส่วนของตัวไฟอ่านแผนที่ติดอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับไฟเก๋งติดอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะใช้งานได้ตามปกติเลยม่านบังแดดนะครับเปิดไฟติดนะครับใช้งานได้นะครับไม่มีชำรุดไม่มีแตกหัก นะครับนี่เลย ทั้งซ้ายทั้งขวาใช้งานได้ตามปกติสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากจะหารถนะครับหรูสักหนึ่งคันในราคาล้านต้นๆนะครับต้องบอกว่าเจ้า Mercedes-Benz นะครับตัว C180 นะครับ CGI COUPE คันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะครับดูดิครับโหเบาะด้านหลังกว้างนะครับภายในดูสะอาดสะอ้านเลี่ยมมากนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตพาไปดูด้านหลังบ้างนะครับตามมาเลย ด้านหลังนะครับเห็นไหมฮะ ในส่วนของตัวนะครับฝาท้ายห้องเก็บสัมภาระดูดิครับกว้างสามารถวางถุงก๊อฟกระเป๋าเดินทางได้เลยนะครับด้านข้างก็จะเป็น ที่ใส่นะครับเครื่องปฐมพยาบาลต่างๆนะครับตัวนี้ก็จะมีป้ายนะครับ เป็นป้ายฉุกเฉินวางนะครับโอ้โหมีให้ครบครันนะครับสำหรับเจ้า Mercedes-Benz นะครับ C180 CGI Coupe คันนี้นะครับ และที่สำคัญนะครับดูดิครับเขาทำในส่วนของตัวชุดวางนะครับ แบบว่าดีไซน์มาสวยล้ออารมณ์อะไหล่แม่แรงอยู่ครบนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะครับและที่สำคัญคันนี้เป็นรถนำเข้านะครับ เป็นรถนำเข้านะครับต้องบอกว่าคันนี้นะครับในวงการของตัวเจ้า Mercedes-Benz เนี่ยคันนี้เขาหาเล่นกันอยู่นะครับ ก็ต้องบอกว่าในประเทศไทยคันนี้ถือว่าติด1 ใน 10 เลยนะครับสนใจยังไงลองแวะเวียนเข้ามาดูได้นะครับ ก่อนจบคลิปนี้นะครับผมขอฝากนิดนึงซื้อรถกับเราดียังไงนะครับ1ผมรับประกันนะครับกล่องเครื่องเกียร์ให้2ผมการันตีตัวถังเลขไมล์นะครับหากตรวจสอบพบเจอว่ารถมีโดนชนหนักตัดต่อตัวถังน้ำท่วมไมล์ไม่แท้มานะครับยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนแถมเงินกลับบ้านให้คุณลูกค้าอีก 100,000 บาท อย่างนี้ดีพอไหม ต้องบอกเลยนะครับไม่ซื้อที่นี่แล้วจะซื้อที่ไหนนะครับเราการันตีให้ขนาดนี้นะครับก็ฝากไว้นิดนึงนะครับสำหรับเจ้า Mercedes-Benz ตัว C180 นะครับ CGI Coupe คันนี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ